สวัสดีนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนกันในหน่วยนะคะ ครอบครัวอบอุ่นนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพูดถึงนะคะ กิจกรรมนะคะที่ทำด้วยกันที่ทำร่วมกันในครอบครัวนะคะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ในแต่ละครอบครัวนะคะ ก็จะมีกิจกรรมเนี่ย ทำในครอบครัวเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ จะเป็นกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆมาดูของคุณครูกันก่อนนะคะว่าวันนี้ที่คุณครูเอามาเนี่ยกิจกรรมที่ทำในร่วมกันในครอบครัวเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะพูดถึงกิจกรรมที่ทำกันในครอบครัวของเด็กๆนะคะ ดูตัวอย่างของคุณครูก่อนนะคะ ดูนะคะ ภาพที่1นะคะ วันนี้ที่คุณครูนำมาก็คือกิจกรรมอะไรเอ่ยที่ทำด้วยกันในครอบครัวก็คือกิจกรรมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ กับคนในครอบครัว เห็นไหมคะในภาพเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่และก็ลูกๆนะคะ รับประทานอาหารด้วยกันอย่างมีความสุข เห็นไหมคะ เป็นกิจกรรมนอกจากอิ่มท้องแล้วยังมีความสุขอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมต่อไปที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ที่ทำในครอบครัวก็คือกิจกรรมเห็นไหมคะ ลูกเล่นเกม คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเข้าไปเล่นร่วมด้วยกับลูกก็ได้นะคะ เป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขในครอบครัวของเรานะคะ และก็แนะนำลูกๆได้ด้วยว่า อันไหนที่ลูกทำไม่ได้ ลูกเล่นไม่ได้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่อาจจะบอกหรือว่าอาจจะเล่นเกมแข่งขันกัน คุณพ่อคุณแม่และก็ลูกนะคะ ว่าใครเนี่ยจะเป็นคนชนะนะคะ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานนะคะ และก็มีความสุขด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมอะไรคะ นี่คือเป็นกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆเนี่ยสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำความสะอาดบ้านนะคะ กวาดบ้านถูบ้านเช็ดบ้านนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกิจกรรมที่ร่วมด้วยและก็มีประโยชน์ด้วยทำให้บ้านเนี่ยสะอาดด้วย เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ เด็กคนนี้น่ารักมากเลยนะ เป็นกิจกรรมที่ทำกับคุณแม่นะคะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพเด็กๆนั่งเล่นด้วยกันนะคะ พี่น้องนั่งเล่นด้วยกัน คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็นั่งดูทีวีนะคะ เป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายที่ตอนที่อยู่ในบ้านนะคะ เด็กๆก็เล่นด้วยความสนุกสนาน ด้วยความรัก ด้วยความสามัคคีนะคะ ในภาพเนี่ยก็มีการแบ่งปันนะคะ สีหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แสดงถึงการมีความสุขนะคะ การมีกิจกรรมด้วยกันในครอบครัวนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมในครัวนะคะ เป็นกิจกรรมการทำกับข้าวเห็นไหมคะ คุณพ่อเนี่ยน่ารักจังเลย คุณพ่อเนี่ยช่วยคุณแม่นะคะทำกับข้าวนะคะ เรียกว่าเป็นลูกมือเลย เป็นลูกมือช่วยคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ปรุงอาหาร ลูกๆก็น่ารักนะคะ มาช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ล้างจานทำความสะอาดนะคะ สิ่งของที่คุณแม่ใช้มาล้างเก็บสะอาดนะคะ อ่ะแล้วจะมีภาพไหนอีกคะ นี่นะคะ เป็นภาพที่คุณครูคิดว่ามีความจำเป็นมากเลยนะคะ คนในครอบครัวของเราไม่สบายนะคะ เป็นกิจกรรมด้วยนะคะ ที่เราเนี่ยต้องช่วยดูแลช่วยเหลือกัน เห็นไหมคะ เป็นกิจกรรมที่แบบเอื้ออาทร แสดงความรักนะคะ ความห่วงใยซึ่งกันและกันในครอบครัวนะคะ หายานะคะ ดูแลอย่างดีเลย เห็นไหมคะ เด็กๆเคยทำไหมคะ เป็นกิจกรรมเนี่ยเด็กๆสมควรทำนะคะ คราวนี้คุณครูจะถามเด็กๆบ้างนะคะเดี๋ยวเด็กๆตอบคุณครูนะคะ กิจกรรมที่ลูกๆทำในครอบครัวทำกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง ลูกทำกิจกรรมอะไรบ้าง ไหนลองตอบคุณครูสิคะ ตอบคนละอย่างค่ะ อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับคนอื่น บางครอบครัวเขาอาจจะปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ รดน้ำต้นไม้ หรือบางครอบครัวนะคะ อาจจะช่วยคุณพ่อล้างรถนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว บางครั้งนะคะ ก็ทำกิจกรรมด้วยกันเนี่ยอาจจะมีความสุขหยอกล้อหรือว่าเล่นกันไปบ้างนะคะ เป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ไม่ได้มีความเครียดอะไรนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีเวลาให้ลูกด้วย ลูกๆเนี่ยก็มีเวลาเนี่ยค่ะที่จะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ และมีอะไรจะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็เราสามารถพูดและก็บอกคุณพ่อคุณแม่ในขณะที่เราทำกิจกรรมในครอบครัวได้นะคะ คุณครูขอฝากนะคะ กิจกรรมในครอบครัวเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ และก็มีความสุขด้วย พยายามนะคะ ผู้ปกครองนะคะ ร่วมมีกิจกรรมกับลูกๆ และลูกๆก็มีกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่วันทั้งวันลูกทำกิจกรรมคนเดียวก็คือเล่นคนเดียว เล่นเกมอย่างเดียวอย่างนี้นะคะ ไม่เอาลูกนะ เป็นกิจกรรมที่ลูกมาเล่นกับคุณพ่อบ้าง เล่นกับคุณแม่บ้าง หรืออาจจะมีคุณตาคุณยาย คุณป้าคุณลุงอยู่ในบ้านก็สามารถนะคะ เล่นกับท่านหรือว่ามีกิจกรรมด้วยกันกับท่าน และก็ทำให้ท่านเนี่ยคลายเหงาไปด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกด้วยนะคะ มาให้เด็กๆทำนะคะทำอะไรฟังดีๆนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพนะคะ วาดภาพกิจกรรมที่ทำด้วยกันในครอบครัวเนี่ยกิจกรรมอะไรบ้าง เด็กๆก็วาดมาสักกิจกรรมหนึ่งนะคะ เอาสักกิจกรรมก็พอนะคะ วาดเสร็จนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้พี่ติ๊กขอฝากกิจกรรมดีๆในครอบครัวนะคะ เพื่อให้เด็กๆทุกคนมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้พี่ติ๊กนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย